วิธีการจ่ายค่าไฟฟ้าผ่าน shopgenix แบบง่ายๆ เพื่อสะสมคะแนนแลกรายได้ค่ะ กดเข้าไปที่แอป shopgenix กดรูปบ้านรูปร้านค้า กดจ่ายค่าไฟ กด Continue App บางแอปต้องผ่านเน็ตก่อนนะคะ แล้วก็ไปผ่าน Lazada ค่ะ จากนั้นก็จะเลื่อนขึ้นไปนะคะ ไปกดการไฟฟ้านครหลวง ชำระเงิน ไปจ่ายโมบายแบงกิ้งวิธีที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เลือกค่ะ เลือกมีสามธนาคารนะคะ ถ้าวิธีที่สองจ่ายผ่านบัตรเครดิตเดบิตจะผูกบัตรไม่ผูกก็ได้ แล้วก็กดสั่งซื้อ แล้วก็ไปเก็บเหรียญเรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บสองเหรียญนะคะ แล้วก็ไปเช็ครายการว่าเราทำสำเร็จสมบูรณ์ไหมคะ เรียบร้อยค่ะ ถ้าชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ใต้ใต้โปรไฟล์ครูดาค่ะ